ตอนนี้ผมเป็น Art Director อยู่ที่ Wingsmooth Studio นะครับ ทำงานด้าน Motion Graphic Animation และ Web Design รวมไปถึงงานด้านออกแบบ sound ประกอบสื่อโฆษณาและ Music Production ด้วยครับ ผมนายรัฐนันท์ โรจนรุ่งเรืองครับกำลังศึกษาอยู่ชั้นปีที่ 3 สาขา Computer Graphic คณะศิลปกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตย์ครับ เมื่อก่อนเนี่ยผมบ้าเล่นดนตรีและเป็นเด็กติดเกมคนหนึ่งที่วันๆเนี่ยผมไม่ทำอะไรเลยจนวันหนึ่งเนี่ยเราอยู่กับสิ่งที่มันเป็น interactive มากๆเลยเนี่ยช่วงนั้นเนี่ยมันทำให้เราสนใจในด้านงานเว็บไซต์ที่เป็น motion graphic เป็นอย่างมากหลังจากนั้นเนี่ยผมก็พยายามที่จะเรียนรู้กับมันอยู่กับมันทุกวันจนทำให้เราเนี่ยเริ่มที่จะสนใจในด้านงานกราฟิกอาจจะไม่ใช่แค่เว็บไซต์แล้วแต่รวมไปถึงพวกงานออกแบบโปสเตอร์กับสื่อสิ่งพิมพ์ต่างๆอีกด้วยครับ น่าจะเป็นตอนที่เพิ่งเข้าปีหนึ่งใหม่ๆครับที่ผมได้ทำโปรเจกต์ในวิชา Animation มันเป็นจุดที่ทำให้ผมเนี่ยมาสนใจในด้านนี้อย่างจริงจังเพราะตอนที่ทำเนี่ยผมคิดว่างาน Animation เนี่ยมันก็เป็นศิลปะอย่างหนึ่งที่มันสามารถนำมาใช้ร่วมกับงานดนตรีที่ผมชอบได้แล้วพอเรามีความรู้ในเรื่องของ sound กับ Animation แล้วเนี่ยผมก็เอาสองอย่างนี้มารวมกัน ก็คือเราเริ่มจากไม่มีอะไรกันเลยครับในช่วงตอนปี 2 เนี่ยเราหาทีมกัน 3 คนลองทำ Animation ส่งประกวดกันดูครับ แล้วเราก็คว้ารางวัลชนะเลิศอันดับ1ของรายการ NBT World มานี่แหละครับมันเป็นก้าวแรกที่ทำให้ผมเนี่ยมีก้าวต่อไป หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ก่อตั้ง Wingsmooth Studio ขึ้นมากับเพื่อน 3 คน หาทีมมาทำงานส่งประกวดกัน ผิดหวังเนี่ยก็มีเยอะนะครับ แต่เราก็ต่อสู้กันมาเรื่อยๆ ล่าสุดเนี่ยเราก็ได้รางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งของรายการ Gigabyte มา เป็นถ้วยรางวัลของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี จนปัจจุบันเนี่ยเราก็มีงานที่เป็น Motion Graphic Animation Sound แล้วก็ Music Production เข้ามาอย่างต่อเนื่องครับ ฝากถึงน้องๆ Computer Graphic รุ่นต่อไปครับ พี่บอกได้เลยว่าหลักสูตรที่นี่ทำให้เราได้เรียนรู้อะไรหลาย ๆ อย่าง ทั้งงานกราฟิกและธุรกิจการตลาด ซึ่งจะทำให้เราได้เปรียบในการสร้างธุรกิจเป็นของตัวเอง โดยที่ไม่ต้องรอให้เรียนจบ เพราะเรามีอาจารย์มากประสบการณ์คอยให้คำปรึกษาและสนับสนุนเราอยู่ตลอดครับ ความฝันอันสูงสุดของผมนะครับ ผมจะทำให้ Wingsmooth Studio นะครับทำงานในระดับประเทศให้ได้ และก้าวต่อไปเรื่อยๆ ในด้านงาน Motion Graphic Animation และรวมไปถึงบริการด้านเสียงประกอบสื่อโฆษณา Music Production อย่างครบวงจรครับ